ครับเก่งด้วยกันทั้งสองคนเลยนะครับเชิญทั้งสองท่านเลยนะฮะทั้ง The Winner และรอง The Winner นะครับ
ตรงกลาง
The Winner จะเลือกสามแผ่นครับเชิญครับ
ค่ะ
ให้นี่ก่อนได้ไหม
เลือก ได้ครับได้ครับสองแผ่นครับ
ลองเลือกสองแผ่น
รอง The Winner จะเลือกสองแผ่นนะครับ
แต้มแต้มแต้ม จะเหงื่ออะไรกันเยอะขนาดนี้คะ
ครับเด็กๆสุขภาพดีก็ขี้ร้อนกันหน่อยนะครับสองแผ่นพร้อมแล้ว The Winner เลือกสามแผ่นนะครับ
สามเลยค่ะโอ้ หยิบเลยนะคะง่ายๆ
เลือกสามแผ่นเลยนะครับ
สามนะคะ
จะมีโอกาสเปิด4แผ่นให้ตรง2แผ่นนะครับมีโอกาสเปิด3แผ่นให้ตรง2แผ่นเช่นเดียวกันนะครับตั้งใจให้ดีนะครับเราขออวยพรให้โชคดีทั้งสองท่านอยากให้รถยนต์ออกไปทั้งสองคันเลย
ครับ
ขับไปเลย
นะขับไปทั้งสองคันเลยนะครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมคุณจิรปานพร้อมครับอย่าคุณนักพลอย่าไปเปิดให้คุณจิรปานนะ
พร้อมไหมคะ ค่ะ
คุณจิรปานก็อย่าเปิดคุณนักพลจะทำให้เขาหมดสิทธิ์ไปนะครับ
ท่องมนต์ไว้นะคะ
สวดไว้สวดไว้ อะไรฮะ
ครับนิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยพร้อมครับเปิดแผ่นป้ายทั้งหมดเลยครับ ครับ สวัสดีครับ รถไม่ติดใช่ไหมฮะ
ช่างคุยจังเลยคุณ
เพิ่งเดินทางมาคล่องเหลือเกินวันนี้ ครับ
ค่ะ ของ The Winner นะคะมีเลอคอกสปอร์ทีฟนะคะมีสีราชาพาณิชย์และมีสีตราผึ้งค่ะ
สำหรับของคุณนักรพลก็มีเบอร์กามอตและซอลนะครับจะเริ่มที่คุณจิรปานเปิดก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
สลับกันนะครับหนึ่งแผ่นแรกเลยครับ
หมุนเลือกตามใจชอบนะคะ
หนึ่งแผ่นแรกเลย โอ้ tier 5กันทั้งนั้น tier 5กันทั้งหมดเปิดมาแล้วนะครับแผ่นที่หนึ่งแครีนนะครับไม่ตรงนะครับเปิดแครีนเอาละครับให้คุณนักรพลเปิดก่อนนะครับคุณนักรพลเชิญเลยครับ อิโตคินนะครับอิโตคินไม่ตรงนะครับไม่ตรงยังไม่ตรงกันเลยนะครับขอบคุณนะ
ค่ะคุณจิรปานค่ะ ครั้งที่สองคุณจิรปานนะคะ เอานี่เลยเหรอคะโนโวนะคะ ง่ายเหลือเกินนะคะ เร็วมากค่ะ
ไม่ตรงนะครับไม่ตรงไม่ตรงเหมือนกันคุณนักรพลครับ
อย่าเปิดก่อนนะคะถ้าเปิดแล้วต้องเอาเลย
ป๊อกกี้นะครับป๊อกกี้ก็ไม่ตรงอีกนะครับยังไม่ตรงนะครับป๊อกกี้ก็ไม่ตรงเหมือนกัน
ค่ะเชิญค่ะคุณจิรปาน
แล้วก็ตรงนะครับ ตรงแล้วหนึ่งแผ่นนะครับคุณนักรพลเหลือแผ่นสุดท้ายแล้วครับ เหลือแผ่นสุดท้ายของคุณนักรพลแล้ว เปิดไปเลยครับ ชามังนะครับไม่ตรงเลยสักแผ่นเดียว ไม่ตรงเลยสักแผ่นเดียวนะครับ เอาละครับ ของคุณจิรปานแผ่นสุดท้ายถ้าเปิดได้ศรีราชาพาณิชย์หรือศรีตราพึ่งจะได้รถเก๋งไปหนึ่งคันเลยนะครับจะได้รถเก๋ง เอาละครับ อะไรแน่ อะไรจะขนาดนั้น โตแล้วไม่ตรงแล้วมาตรงทางนี้นะครับ
ไปตรงทางโน้นค่ะ
มาตรงทางนี้นะครับเป็นโซมาตรงทางนี้เองครับ
ลองดูสิคะว่าอยู่ไหนนะคะ
ดูศรีราชานะครับดูสิครับอยู่นี่เองนะครับ15นี่เองนะครับต่ำลงไปเบอร์เดียวเองนะครับ15และยังมีสีตราพึ่งอีกอันนึงครับไม่ทราบอยู่ที่ไหนนะฮะดูสิครับ นี่หมายเลข9นี่เป็น YM นะครับ
YM 12 ลาฟาเร่นะคะ
ลาฟอเร่นะฮะ6นี่แอนเน่
โอ้โหนิดเดียว
แฮกนะครับ 5 up นี่อยู่นี่นะครับหมายเลข3นี่สีตราพึ่งนะครับนี่เบอร์กามอสอยู่นี่เองหมายเลข4นะครับเพราะนั้นว่าพลาดไปอีกทั้งสองท่านเลยนะครับไม่ได้รับรถยนต์นิสสันจากรายการไปครับของรางวัลในรอบนี้ของคุณจิรปานนะครับ 67,800 สะสมไว้ 105,200
รวมทั้งสิ้น 170,300 บาทค่ะ
จิรปานสักนิดนึงครับ The Winner ของเรานะครับมีอะไรที่จะกล่าวไหมครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็
อะไรค่ะ
รางวัลทั้งหมดนะครับส่วนนี้ผมก็จะมอบให้โรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งครับเพื่อช่วยพัฒนาแบบที่สร้างที่มันยังขาดยังเกินอยู่ครับ
ให้คุณครูนั่นหรือเปล่าคุณครูเลยนะ
อ๋อ คุณครูดำรง
ดำรงฤดี
ฤดี
อันนั้นก็มีนิดหน่อยครับให้บ้างครับแต่ผมก็จะมอบให้โรงเรียนครับเพราะว่าถ้าไม่มีโรงเรียนผมก็ไม่ได้มาเล่นที่นี่ครับ
ครับก็นับว่าเป็นเด็กที่มีน้ำใจมากทีเดียวนะสำหรับคุณจิรปาน
น่ารักมาก